ในพุ่มหญ้าพี่ดิพุ่มนี้
ไม่เห็นไม่เห็น
Enemies ahead!
พุ่มนี้พุ่มนี้ พุ่มใหญ่พุ่มใหญ่ สวยพี่ดิเหลือตัวนี้ พุ่มซ้ายพี่
ใจเย็นได้ใจเย็นได้
พุ่มนี้พุ่มนี้
Enemies ahead!
พุ่มใหญ่ เบียร์ยิงเก่งแบบนี้สมัครทหารเลย
เอิญโดดเอิญ
สมัครอะไรพี่ผมจับใบดำไปแล้ว
เอ้ยเออมัน Wi-Fi เลย 2G
PMPL on scrim เย้ PMPL scrim PMPL scrim เมียสวัสดีครับพี่ฟ้าขอโฟกัสเกมก่อนนะครับ ทุกคน
เขาลงเปล่าวะไม่เห็นลงปะ
แต่บ้าน DCE ไม่มีคนลงนะเว้ยพี่ดิ
อ้าวเหรอ
แต่บนหัวเรามีร่อนอยู่ ไปทางนู้นอะ แต่ไปทางเนี้ย ไปทางม้าเขียวอะ
อืมอืมอืม มิดเปล่า
พี่ไม่ได้เปิดไมค์อะ
เออเออ น่าจะเป็นมิด
เห็นสองตัวนะที่ร่อนไป
โอเค
AHQ หรือเขาใส่ลงทับวะเรียบร้อย
AHQ ของประเทศไหนวะ
หมดที่ ไม่รู้อ่ะ มีไอ้นี่ด้วยอ่ะ กรอบ PMCO อ่ะ
I need a weapon.
ล้มเอิญ มิด
ต่อบ้านนี้ไงบ้านเคอรี่บ้านเคอรี่บ้านเคอรี่รู้เลยบ้านไหน
ที่ลงแล้วเหรอ
มิดบวก CF อีกแล้ว
เดี๋ยวมา นี่หมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้นี่มาให้มาขวา
น่าจะเปลี่ยนแผนป่ะพี่
ไม่ใช่ลงบ้านนั่นไง
อืม ไม่มีของ
ไม่กูหมายถึง
อ๋อเสียนะ
น่าจะไม่มีของ
ฟาร์ม เล่นยาก ใครเจอเกาะสองมั้งวะ
ก่อนหนึ่ง
บอกด้วย มิดหมดแล้ววะ หมดปะวะเขียนตายไปสามแล้ว
โอ้
เหี้ยเกมนี้เขามีหมวกโอ้
เออ ต้องหัวร้อนกันแหละกูดูท่าแล้ว มีคูณสาม เหลืออันหนึ่ง
เอา
คูณสี่เหลืออันหนึ่ง
แม็กดำเหลือหนึ่ง
สี่แล้ว
สามเอาสาม
สี่อะไรเนี่ย
อยู่ที่กู
ปะ
ใครมีปลายปืนสองอันมั้งครับ
อะไรคุณสามเหรอ
ปลายปืนปลายปืน
โกโกโก
เอาอะไรเอาอะไรแม็กดำมันนะ
ปลายปืน ปลายปืนพี่ได้ยินผมไหมเนี่ย
โอ้ดีไปแล้ววะ
ไม่กูคุยกับไอเอิร์น
เอ้า
เรียกกู
ใช่เหรอวะ
ไม่มีปลายปืน
กูมีเบียร์มาเอากูเอากูสามมา
มาทิ้งมาดิ
ไปไปขึ้นเขาก่อน
กูอยู่นี่
มานี่ดิ
มาขึ้นเขาเร็ว หมดเวลาแล้ว
มาขึ้นเหรอ
กำลังไปกำลังไป เชื่อแทนฮอกไม่มีเวลาฟาร์ม2 นาทีเองอะ
วงไม่ตบมันตบไปหน้าแน่เลยเหี้ย
เออเรายึดบนเขาก่อนก็ได้
คิดไปเองหรือเปล่า
กูมาเล่นลิ้นนี้อ่ะ
มีปลายปืนอ่ะ เหลือเอ้ยไม่เหลือแต่ว่าใครจะเอาเอาได้นะ
เอาไป
ดรอปไว้เลยดิดรอปไปเลย
กูดูขวา
เฮ้ยเชี่ยคนปะวะ อ๋อไม่ใช่
ตรงไหน
ต้นไม้ต้นไม้
เบียร์ดูซ้ายมาเขียวไว้นะพี่
อืม ขึ้นนอนเลยนอนอยู่บนยอดนี้เลย
กูรอหินหน้าแล้วกัน
มาแล้วรอพร้อมกันนะคนที่อยู่ข้างหน้าใกล้สุดเนียนไปก่อนนะคนที่อยู่ไกลๆยิงได้นะ
เล่นบนเขาไม่ลงบ้านใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ไม่
รอดู มิดหมดมั้งเอ้าฆ่าตัวเองอย่างเงี้ย
เดี๋ยวถ้าวงเล็กกว่านี้ค่อยลงเพราะว่าเราจะไม่เห็นพื้นที่ถ้าเราลงไปหมดเลย รอรับพร้อมกันทีเดียวนะ
โอเค มาละ
ตรงไหนมา
วงมาวงมา
อ๋อ
เชี่ยอะไรวะ
ฮึบ
อื้อหือพืบเลยสัส พืบ
แป๊บนึงนะพี่ดิ
ผมต้องนอนหินนี้อะ พี่ถึงจะเห็นคนว่ะ
Watch out!
แป๊บนึงนะดูไม่หน่อย
กล้องกล้อง เดี๋ยวนะ
อยากไปนอนตรงนู้นดีกว่าพี่
เดี๋ยวกล้องไปดูบ้านล่างให้หน่อยดูเช็คไว้เฉยๆนะว่ามีคนไม่มี
บ้านนี้เหรอ
ประตูปิดสามบ้านเลยว่ะพี่
แต่ข้าวกับแท็กซี่ผมก็มาสักวันหนึ่งพี่ดิ2 วันแล้ว แบบปวดนี้
เฮ้ยมีรถมา
เข้าบ้านพี่เข้าบ้าน
ตรงไหน
เข้าบ้านเข้าหมู่บ้านเข้าหมู่บ้าน
มุมไหนมุมไหน บ้านไหน
บ้านด้านล่างเนี่ยบ้านหน้ากูเนี่ย
มุมหลังบ้าน เห็นตัวเดียววิ่งเข้าบ้านตัวเดียวแล้ว
งั้นกูปล่อยฝั่งนี้นะ
โอเค
โอเคโอเค
สองตัว
มันน่าจะรอรับเพื่อน ถ้ามาสองน่าจะสเกล
ทางซ้ายบ้านขวาเลย
อืม
สองแน่ใช่ปะกล้อง
วิ่งวิ่งหนึ่งไปบ้านขวาแล้ว
วิ่งขวาไปหนึ่งแล้วบ้านขวาสองตัวละ
เดี๋ยวกูดักตัววิ่ง รอแป๊บนึง
เดี๋ยวมาหมดนะเออไอเล่นหินนั้นไปก่อน
Marked a location.
ไปบ้านใหญ่ไกลแล้วไปบ้านนี้ตัวหนึ่ง
ดูขวาให้หน่อยเบียร์
Watch out!
โอเคโอเค
โหเฮียกูยิงได้เหรอแม่ง
มันฟาร์ม เออเหมือนกัน
เอ้ยเดี๋ยวพี่ล็อกบ้านให้
ขึ้นมาสิ
เบียร์เบียร์มาเล่นตรงนี้มา
ก็เดี๋ยวไปชี้ขวา อ้าว
ไม่ไม่เบียร์มาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงที่พี่เดี๋ยวพี่ไปเล่นล็อกขวาให้
โอเคโอเค
ไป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 
ผมดูทางที่มันขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเผื่อเพื่อนมันเติม
ไปเล่นหินฟ้าไปเล่นหินฟ้าเลยไปล็อกมันเลย
ถ้าคือเบียร์เปิดเห็นได้เบียร์เปิดเลยนะ
ระวัง เออเปิดให้น็อกนะ น็อกแล้วซ้ำนะไม่ใช่เปิดแล้วน็อกแล้วซ้ำไม่ได้นะ
อืม อืมอืมรู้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 
ถ้าเกิดเปิดแล้วน็อกน็อกแล้วมันเหลือตัวเดียวสามคนวิ่งไอเอิญค้ำอยู่บนหัวก่อนนะกันบนเขาไว้ก่อน
ไม่ชัวร์นะว่ามีสองตัวไหมแต่เห็นมันเดินแค่สองตัวเอง
โอเคโอเค
ก็น่าจะนิ่งกว่า
เขานิ่ง
พี่โฟกัสขวาไปเลยเดี๋ยวเบียร์โฟกัสบ้านให้
เฮ้ย CS เหลือกี่ตัวนะ
ได้
CS เหลือกี่ตัวนะ
เซตน่าจะเหลือตัวสองตัว
บวกกับพี่
มันไม่ได้มาทางนี้หรอกมั้ง
อาจจะเป็น CS แล้วกัน ไม่แน่ไม่แน่
แต่ถ้าคือเปิดแล้วเป็น CS ก็คือได้เลย
ใจดิ
จบ
เปิดแล้วจะเอาต้องรอกูไปเป็นโฟกัส
ถ้าเปิดน็อกหนึ่งเหลือตัวเดียวอะถ้าเปรียวก็เจตายตัวหนึ่งซื้อสองตัวเนี่ยแหละ มันขับกระบะมาจากบ้านเนี่ย ลักฟ้าเนี่ย
ถ้าวงเด้งไปมันอาจจะกักด้วยถ้าไม่ใช่ CS อะ
ได้เข่าตรงนี้มาได้เข่าตรงนี้มา ตรงนี้เดียวตรงนี้
มันเห็นผมปะวะ
ไม่เห็นไม่เห็น
เออเสียไม่ใช่เสียแล้วไม่ใช่เสียแล้วไม่ใช่เสียแล้ว
CS โดนยิงอยู่บ้านนู้นเว้ย
อ๋อมันยิงกันบ้านนี้ บ้านนักฟ้า
มันถอยบ้าน ไปบ้านไกลเลยนะพี่ดิ อยู่บ้านมะเขียว
ชาร์จชาร์จชาร์จ
น้อง
เอสป่ะ
ชาร์จชาร์จชาร์จ
มา
ช้าเดี๋ยวตัวเดียว
เดินตรงเลย
ได้อยู่บ้านนี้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 
มันยิงกูไกลๆยิงกู
บ้านซ้ายบ้านซ้าย
โอเค ขวายิงวิ่งลงไปวิ่งลง
โอ้โหโดนขวาไกล
หมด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 
ไปวิ่งลงไป
โอเคโอเค
กูเดินขวาแล้วเฟสยิงขวาไกลเดี๋ยวกูข้ามลงไปเอง
จุบจุบ จุบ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 
ยิงสดได้ปะ
โอ้ชุบไม่ได้วะ
ตรงไหน
ไกลๆเลย
Watch out!
ได้
โอ้โหโอ้โหมึงโดนคนโอ้โหมึงโดนคนอื่นยิงอีก
แต่ผมมีคนสามนะแม็กเทพแล้ว เฮียสวยจังวะ แล้วก็บ้านนี้ยิงกูด้วยนะ แต่วงไปนานวะ
ปะขับรถปะปะขับรถปะบ้านมาร์คส้มมีปะบ้านมาร์คส้มมีปะเออ
กูกำลังจะไปดูให้พี่รอ
ไม่ต้องเช็คนะพี่
เออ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 
ต้องขับทะแยงอะพี่ขึ้นเร็ว
พยายามเสร็จแล้วพยายาม
พี่มึงมากันมืดได้แล้วอย่ามึงชนบ้านใหญ่
จริงเราชนไปนะเรามาเล่นตรงนี้ก็ได้มาเล่นตรงนี้ก็ได้นะ
จริงเราชนไปนะแล้วมาเล่นตรงนี้ก็ได้นะ
มาส้มเล่น
อ่
ส้ม
ไม่มาส้มเล่น
า
ส้มมีใช่ปะ
ได้พี่ฟังมันดิพี่ฟังมันดิ
โอเคกูทีมนะเอิญกูทีมนะเอิญโป๊ะนะโป๊ะนะ
โอเค
เออ
มันใหญ่ซ้ายมือ
บ้านใหญ่ซ้ายพี่ดิ
โอ้โหไอ้สัส
บ้านใหญ่นี้
Watch out!
สวย
ไม่เป็นไร
เช็คด้วยนะบ้านฝั่งเช็คด้วยนะบ้านฝั่งนี้มีเปล่า
เช็คไปเคลียร์บ้านก่อนลงมาแล้ว
รับไปเอิญก่อนปะ
รับดิรับดิ
เดี๋ยวกูลงไป
รับดิ
บ้านนี้มียิงกันอยู่
Enemies ahead!
บ้านนู้น
Watch out!
มาฟ้า
บ้านนี้ปิดนะฝั่งตรงข้ามนะฝั่งข้าม
เป็น
เอ้ยเขายิงโตนน็อกเรียบร้อย
มิด อะไรมิดกักกันดิมิดกักกันกักบ้านนี้ด้วยระวังมันมิดไม่ครบเดี๋ยวสามคน
ไอ้กูอยากได้บ้านกูอยากได้บ้านเลยเหลืองมากเลย
ข้ามฝั่งตรงข้ามมาเหรอ
กลางวงนะกลางวงนะขับรถกูขับรถลงน้ำแล้วขับรถลงน้ำแล้วขับรถ
ไปเดินได้ดูปะล่ะ เออ ไม่รถมันไม่มีน้ำมันแล้วพี่
ไป
พี่ล็อกให้กูไปเดี๋ยวกูวิ่งให้นะ
ได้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 
ล็อกให้กูก็คือล็อกให้กู
พี่ล็อกเดี๋ยวผมเดินกับเอิญ
เมืองระวังไปหน้านะคนเหลือเยอะนะ
รอกูเออมึง
เออ
ไม่ต้องวิ่งเปิดไปด้านดิ
ไม่เปิดแล้วได้มันเลย ดูออกซ้ายนิดนึงก็ได้
กูไปด้วยกูไปด้วย
กูว่ากูไม่ล็อกแล้วเหี้ย
ซ้ายเราไม่น่ามี
ไปก็ไปด้วยกันแหละเหลือกูคนเดียวก็ทำแบบไม่ได้แล้วทำแบบไม่ได้
เออ เฮ้ยแต่ ลองวงบีบลองชนบ้างล่ะพี่ได้เปิดกักได้
มิดตาย
ก็ฆ่าไม่ได้เหี้ยเหลือ3 คน
มิดเหลือสองนะ เหลือสองเหลือสอง
เออเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง ออนไซ
เหลือเฟสกะไทยนะออนไทย
โดนซ้ำไปสอง
ไปกูเล่นบ้านนี้นะ
Watch out!
อยู่เล่นบ้านใหญ่
น่ากูไปเล่นบ้านนี้ดีกว่า กูเล่นเลือกที่จะไอ้นี่ให้นะไม่เปิดจุดเยอะนะเปิดจุดเยอะนะ
เออ
สองคนโฟกัสอยู่ด้วยกันได้ปะหรือว่าบ้านมันต้องคนละบ้าน
ไม่
เฮ้ยมึงอยู่ไซเบีย
อยู่ตรงนี้มัน ขยับดูได้
มันดูได้กันดูได้หมดอ่ะ
งั้นต่างคนต่างเล่นงั้น
เดี๋ยวคอบอกแล้วกัน
ดูไปก่อนโอ้ยังใหญ่อยู่ ดูคิวฟีดฮะ
mith บวกกับชัปเปอร์
มุมบ้านเออน่ายิงได้แหละครั้งก่อนผมก็ยิง
รอวงรอวง
ออปชั่น เปลี่ยน2 2
พี่ดีมีคนบอกว่าไม้พี่เสีย
เออพี่ไอ้นี่แล้ว
เย็นซิกโดนแจมอ้าวซิกหมด เป็นแล้ว3
เฮ้ยพี่
ค่อยเล่นแล้วอ่ะไปไม่ได้ละ
ฝั่งมึงเอาวิ่งไม่ได้หรอก
กลับมาแล้วฝั่ง
วิ่งเล่นใต้สะพานนะดิ
ไม่เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้
เออหลังเคลียร์เราเล่นได้เดี๋ยวกูดูฝั่งตรงข้ามให้ไม่ให้มันไปอยู่ใต้สะพาน
เดี๋ยว
พี่ดีเราขึ้นเขามาเขียวปะล่ะพี่
ได้เหรอ
ได้ผมดู timing ให้อยู่
ปะ
มา
มึงดูหลังไว้สองนะมาแล้วบอกกูนะ
ไม่ไอ้มันจะให้ขึ้นเขามาเขียว
เออขึ้นเขามาเขียวเลย
เขามาเขียวไงเอิญมา
ขึ้นเลยเหรอ
เออ timing ทำนี้ timing นี้แหละกูว่า
ลงจัด
เฮียมิดก็อยู่
มิดไม่อยู่
มิดมึงก็ปิดบ้านดิมึงวิ่งมันลายเดียวกูไม่โดน
เขาบวกชัปเปอร์นะ
พี่ดีออกขวา
ชัปเปอร์นะ มีสิทธิ์เจอชัปเปอร์
ไม่หมายถึงว่าบนหัวกูเช็คไม่ได้เช็คนะ บนสุดอะ ว่ามีหรือเปล่า
เฮ้ยเดินใกล้ๆกันหน่อยดิ
มา
อยู่นิ่งเลยนะถ้าเข้ามาได้อะ
โอเค
เพราะว่ามุมมันเปิดเยอะมากขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วค่อยลงมากระจายกันเล่น
กระจายตรงนี้ก็ได้ตรงนี้
มีรถมา
เล่นแค่ตรงนี้แหละเดี๋ยว
รถมาด้านล่าง
เล่นแค่ตรงนี้แหละพี่ลงไปเล่นหินล่างนะ
พี่ดูหลัง
ตรงนี้ก็
ไม่พี่ดูทางที่เรามา
ก็นั่นแหละทางที่เรามาไง
โอ้โหเฮ้ยเอ้ย
แต่เนินนี้แม่งสวยอยู่นะถ้าการหลังเคลียร์
ต้องเล่นตรงที่ไอเอิญว่ะตรงที่เอิญอะดี
งั้นพี่ให้เออเล่นคนเดียวพี่มาดูซ้ายดิผมดูขวาให้
มันไม่มีที่ดูเรามีโอกาสล้มเนอะ
นั่นก็อยู่ด้วยกันมาก่อนก็ได้ถ้าดูยากอ่ะ
งั้นพี่มาเล่นตรงเบียร์มาพี่ดิ
ป่ะ
นี่
ป่ะไปอยู่กับ
พี่กันขวาให้หน่อย เดี๋ยวผมดูซ้ายให้
ขึ้นรถมา
ไหน
ตรงไหน
มอไซค์อ่ะเหมือนจะเข้าบ้านข้างล่าง
อ๋อเห็นละเห็นละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขับอ้อมมันขับผ่านมันขับผ่าน
เอาชัวร์นะถ้ายิงได้
เออ นิ่งๆเราจุดตัวเองก่อนก็ได้พี่ แต่ซ้ายเราไม่รู้ว่าบนนี้มันมีป่ะ
ยิงอยู่นิ่งๆก็ได้
เบิ้งงวงเด้งกลับมาร์คเหลือง
มันเข้าหมู่บ้านนะมันเข้าหมู่บ้าน
บ้านขวาใช่ไหม
หมู่บ้านนี้ มักเหลือง
อืม
โคบให้หน่อยดิจะไปหินเนี้ย
พี่อยู่หินนี้ไม่ดีกว่าเหรอวะ
มันเราไม่เห็นพื้นที่เลยนะเว้ย
แค่นี้มันก็เห็นแล้วมั้งพี่
เดินวงเล็กเดินรวมดีก็ได้
เราเน้นเดินด้วยกันดีกว่า
เฮ้ยเขาฝั่งตรงข้ามมาละ
นอกวงมันมี
เต็มตรงนี้เลยตรงนี้เลยเบียร์
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตัวแล้ว
วงเรา
สองตัวสามตัว
อืม
เออเดี๋ยวกูดูมุมหลัง
เออทีหลังได้สบายแล้ว
เออกูเล่นมุมนี้ได้เออไปเล่นหินเดิม
ไม่มีอะไรหินกู
ไม่ใช่เหรอ หลังกูปิดหมดกูเล่นตรงนี้ฟรีอยู่
ตรงนี้มีคนนะเบียร์ใต้สะพานอ่ะ ไม่รู้ผู้หญิงได้เปล่า
กูรอฝั่งนู้นวิ่งอยู่ ไม่มันไม่น่ามองเห็นกูหรอก กูเห็นแล้วตัวไกล อยู่ริมวงเลยเอิญ อยู่ตรงมาเขียวกู มันต้องบวกกัน
ต่อรัดก็ได้
กูรอรัดกูรอรัดกูรอรัด
เต็มสเปรย์เลย
กูขึ้น scope รอแล้ว
วิ่งออกมามันไปทางหมู่บ้านละ
วิ่งออกมาแล้ว
มองไม่เห็นว่ามุมกูอะ
ออเลนออเลน
เจียวเล่น บอกแค่คนสองคนพอแล้วมั้ง
กูนอนเนียนนะเดี๋ยวกูฟังเสียงให้มาแล้วขวามา
มาสองตัวสองตัว
ตัวแรกเจ็บมาก
รอ
กูโดนตรงไหน นับไปหนึ่งแล้ว
เบียร์ใจเย็นเบียร์
นอกวงเมียนอกวง
ไกล
เบียร์ใจเย็นมันอยู่หลังเนินตัวนึง
น็อกอีก
ไปชุบไปเอิญหน่อย
วงใกล้แล้ว ระวังระวังไกลเคาะ
เออ
สะพานเคาะพี่ฝั่งสะพานเคาะตัวเดียวตัวเดียว
เหลือกี่ตัววะ โดนลัดไปแล้วมั้ง
ตัวเดียวตัวเดียว
ไม่รู้ว่าตัวกูโดนน็อกตัวกูโดนลัดไปแล้วมันหมดตัวกูโดนลัดตัวกูโดนลัดไปแล้ว
เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มันต้องยิงสะพานว่ะ
ตายวง กูโดนจากสะพานยิงมา
กูมีสโมก7 ลูกอ่ะ มึงดูหินข้างล่างให้หน่อยดิไปได้ปะลัดตัวกูโดนลัดไปแล้ว
มันต้องยิงสะพานว่ะ
ตายวง กูโดนจากสะพานยิงมา
กูมีสโมก7 ลูกอ่ะ มึงดูหินข้างล่างให้หน่อยดิไปได้ปะมันบวกกันอยู่มันบวกกันอยู่มาหินนี้ ได้
Enemies ahead!
รอได้ซ้ายมาหินนี้
มึงไม่ต้องรีบก็ได้นะ
อืม
วงก็ยังตรงที่เราก็ยังอยู่ในวงจะรีบ
ไม่เดี๋ยวผมไปเนียนในวงให้ก่อนปะ เดี๋ยวดูพื้นที่ให้
ขวาเราอยู่ไฮกราวนะ
แต่ถ้ามั่นใจไปเลยเดียว เออตรงเนี้ย
แป๊บหนึ่งกูสโมกไปก่อน
เล่นได้อยู่เดียวต้องสมมติเล่นอยู่
เออเล่นได้เล่นได้
หินซ้ายยังมีอยู่มึงรอมันเดินPW หมดมั้งนะ
ไปนะกูไปนะเดี๋ยวกูเข้าพื้นที่ให้ก่อนเข้าวงให้ก่อน
ไอ้ซัด
เออ
ตกจังเลย
ระวังบ้านก็พอ ปิดบ้านเลยซุกไป สวย
เดี๋ยวบ้านอยู่
เดทเหตุ หมด
กูเล่นได้แล้วกูหาพื้นที่เล่นได้ละ
ตรงที่กูอยู่ได้อีกสองคนนะอีกคนนึงนะ เอิญมาเล่นตรงที่กูได้เอิญ
บ้านอ่ะมิดสองตัว
หนึ่งดีทำหนึ่งต้องวิ่งวนกลับขึ้นไปอ่ะลูก กูน่าจะน็อกกว่านี้ที่กูวิ่งไปหามันกูหา
กูเล่นหินนี้ดีกว่าวะ
กูไปเล่นไก่ดีนะไอเบียร์เฮ้ยดีฝั่งนั้นกู work
เอ อเดี๋ยวกู
เออ
ว่ะดี
เล่นฝั่งนี้ให้
ปล่อยเบียร์สโลว์ไปเบียร์มัน
ฝั่งนี้กูสวยวะ
ปล่อยกูไปกูไปกู
มุมได้
ก็มึงช่วยกูโฟกัสคนหน่อย
ได้
เผื่อกูมองไม่เห็นซ้าย
เดี๋ยวกูดูซ้ายให้ทางมองตรงนี้
โอ้โหแม่งมาก่อน
อยู่ตรงไหนพี่ดิ
มันบอกกันเนินซ้ายไอ้เบียร์
อยู่หมู่บ้านอยู่หมู่บ้าน
ขยับซ้ายได้ปะ
เออ
ไอเบียร์เล่นซ้ายกูหน่อยกูจะวิ่งลงไปทำเก็บ
กูดูให้กูดูให้
บ้านเจ็บบ้านเจ็บ
จะน็อกจะน็อกจะน็อก
วงเราวงเราเอิญวงเรา
กูแล้วดิกูเข้ามาในวงแล้ว
เบียร์เนียนนะ
อืม
มันอยู่หน้าน้ำไอเบียร์
โฟกัสซ้ายให้เบียร์หน่อยดิ
เออกูเห็นแล้ว
กูดูอยู่มันอยู่หน้าน้ำเมื่อกี้มัน
โฟกัสขวาอยู่
ไม่ต้อง
ยิงกูเดี๋ยวกู
โอเค
เดี๋ยวกูเล่นเองกล้อง
mark ให้ อยู่ตรงนี้เบียร์ตรงนี้
กูเล่นเองกูเล่นเอง
mark ส้มตรงนี้
กูเล่นเออเดี๋ยวกูเล่นเองเดี๋ยวกูเล่นเอง
นิ่งๆไว้เลยเขาต้องเข้าวง เพิ่มหมดตายไปแล้ว หมด
โอ้โหยิงยับเลยมั้งมิดเนี่ย
น้ำยังมีอยู่
ก็อยู่ไม่ครบนะมิดอะ
กูมีเนต3 ลูกเขาออกมาพักหินกูยิงได้ทันที
มี สองตัว
อยู่ในหมู่บ้านตัวหนึ่ง
เบียร์ระวังซ้ายสุดนะขอบวงเลย เบียร์น็อก
โอ้วัดแพ้ไอ้เหี้ย ยิงฟรีชัดๆปล่อยกูเลยปล่อยกูเลย
ปล่อย
ที่เขตประมาณ
เฮ้ยเขาสมกปิดตัวเอง
ที่เขต3มี2
ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกูเดี๋ยวกูคานไป
มีสโมกเออเบียร์ไม่ต้องรีบมึงเพิ่งลงครั้งแรก
2 2 2 2 1ปล่อยปล่อยปล่อยสมกมาพี่ดีสมกมา
เหี้ย ร้อยมุม
เอิญมึงอยู่ตรงนั้นมึงอยู่ตรงนั้นไปก่อนเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป ที่เกียจอยู่นอกวงตายตัวหนึ่งเอิญ
พี่ cover ให้กูนะ
เออ
3 2นะอีกตัวหนึ่งน่าจะตายวงกูว่า ที่เกียจอ่ะ
ใช่ปั๊มยา
เอาเรียบร้อยเหลือ2 2 3 2 3รอรอรอ
วงเขาอะ รีบเปิดน็อกอะ
รอรอรอเดี๋ยวกูเน็ตไปเดี๋ยวกูเน็ตไป
เนี่ยไปเนี่ยไป
เน็ตมาโอ้โห
ยิงไม่ทันเข้าหัวแล้วดิเห็นปะ
ในพุ่มในพุ่มหญ้า
Enemies ahead.
พุ่มใหญ่พุ่มใหญ่ สวยพี่เหลือตัวนี้ พุ่มซ้าย
ใจเย็นได้
พุ่มนี้พุ่มนี้
Enemies ahead.
พุ่มใหญ่ สวย
สวยสวยสวย
ข่วยกูวิ่งไปยิงเขาฟรีๆกูโดนเขายิงตาย
ไม่แล้วเราไม่มีที่แอบเหรอวะ
ผมอะ
เออ
ผมมีผมยิงฟรี
เอ้ามึงมีไม่ตอนไม่ตอนสอง
มีแล้วมึงเป็นไร
สุดท้าย
ช็อตสองลบหลังหินแล้วไงโดนเน็ต
อ๋อ
ไอเอิญอาคารเนียนไปแล้วไง แบตกูหมด